สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะได้ทำความสะอาดนะคะ หมู่บ้านกลับมาเมื่อยแห้งนะคะ เดี๋ยวสิทำความสะอาดนะคะ เบิ่งน้องสีก็เปลี่ยนหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาสปอร์ออกนะคะ แล้วก็เก็บหมวกไว้นะคะ ใช้ใช้ได้นะคะ ใช้ได้เลยจ้า เบิ่งนะคะ เมามอยไปนะ อุ้ยบ่งามแล้วนะ โอ้ยนิ่ม อ้ายนิ่มจ้ะ หมู่บ้านนี่ยังงามเลย โอ้ย จังไดต้องเอาตะขาไว้ นี่นะคะ จะเอาไปปล่อยบ่อันปลาอยู่นี่ นี่นะคะ อืม อืม หอมมากเลย อืม ไปจ้ะ มาเบิ่งในผล ไหนบ่น้อนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ดูก่อนนะคะ ไปเข้ามาไกลๆกันนิดหน่อย ดอกนี้ก็โดนโดนฝนนะคะ อืม ดูสิ อืม ดูสิคะ ดูมัน อันนี้ก็ดอกใหญ่มาก ดูสิ ตอนเก็บนะม่วนม่วน ตอนทำความสะอาดน่ะบ่ม่วนปานใด แน่นิ่มหมดแล้วจ้ะ นี่ล่ะ ว่านี่เมื่อยแห้งนะคะ ปีนเขา อืมค่ะ เอาหมวกออกสปอร์แบบนี้เอาไปปล่อยปลาบ่พี่น้อง ว่าดีบ่ ดีบ่ค่ะ เอาไปปล่อยปลาอีกรอบไหม นี่มีแต่เชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยเด้นี่ อืม นี่นะคะ อันไหนที่นิ่มก็เอาออกเลยนะคะ บ่ต้องเสียดายค่ะ มันกินกับบ่แซ่บคือเก่าจ้ะ นี่แหละค่ะ ถ้าไปบ่ทันเนาะค่ะ ดูดิ อ้าย ดูดิ นะคะ อืม เนี่ย อืม เดี๋ยวไปย่างตำน้ำพริกได้นะ นี่ ขาแน่นมาก ขาแน่นมาก ค่ะ คุณผีอยู่แถวนี้จ้ะ คุณผีก็กินอาหารเช้านะคะ ว้าย ดูสิ เปื่อยออกหมดเลยนะคะ โอ้ย น้องเปื่อยนะคะ น้องเปื่อยออกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวแค่นี้นะคะ แน่นอยู่ค่ะ แน่นแน่นแน่น อ่า อันนี้ได้อยู่ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่เอาออกนะคะ ได้อยู่จ้ะ อ่า ตัวนี้แบบนี้เปลี่ยนสีเราต้องเอาออกค่ะ <laughs> ต้องออกนะคะ วันนี้เป็นวันปรับนาฬิกาช้าลงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่นิวซีแลนด์นะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่ฤดู autumn นะคะ autumn ก็คือช่วงก่อนหน้าหนาวนะคะ ก่อนหน้าหนาวก็จะเป็น autumn นะคะ ก็จะเย็นๆนิดหน่อย อากาศดีค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีเห็ดพอให้เก็บอยู่นะคะ เราจะมีเห็ดให้เก็บไปจนถึง อ่า ปลายเมษานะคะ ปลายเมษาเนาะพี่น้อง บ้านลูกสาวหลากะสิ ครับ ตอนนี้จะเป็นช่วง autumn นะคะ แล้วก็พี่ๆทางยุโรปน่าจะเป็นเข้า summer แล้วเนาะจ้ะ สลับกันเนาะ เข้า summer แล้วเนาะ ก็ยินดีนะคะ จะได้หายหนาวแล้วเนาะ จะได้รับอากาศสดชื่นสักทีเนาะ หลังจากที่รอมานานนะคะ ก็หลายเดือนอยู่เนาะจ้ะ อยู่ อยู่ทางยุโรปเนาะจ้ะ สี่ ประมาณหกเดือนป่ะจ้ะ หกเดือนบ่ บาง บางที่ก็สิเร็วกว่านี้เนาะ นะคะ ดูดิ มีคลิปเก็บเห็ดก็ต้องมีคลิปทำความสะอาดเนาะพร้อมนะคะพี่น้องคะ อันนี้ลูกสาวหลาตื่นแต่เช้าเลยเด้อนี่ แล้วก็คิดว่าอั่นสิออกไป <laughs> สิออกไปส่องเบิ่งอีกอยู่นะคะ เออ ถ้ามี ถ้าเจอดอกน้อยๆ เราก็เก็บมาเวลามัน มัน มันกินแซ่บกว่ากันนะคะ ดอกน้อยๆน่ะ ถ้าเราเอาทันนะคะ ถ้าเก็บทันแหมจ้ะ เพราะว่าน้องนี่สิแบบ โอ้ย หลบดีขนาดเลยนะคะ หลบ หลบดีคัก นี่นะคะ เอาออกมาก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปล้างนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปแจกหมู่นะคะ สิเอาไปให้หมู่แบ่งหมู่เพิ่นกินนำนะคะ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานนะคะ เพิ่นบ่ได้ไปหา อืม เพิ่นบ่ได้ไปหาก็เบิ่งนี่นะคะ พอดีอยู่เดะ แต่ว่ามัน อั่น รังผึ้งนิ่มนะคะ รังผึ้งเพิ่นนิ่ม อืม ก็ต้องเอาออกนะคะ ว่าเมื่อคืนนี้เฮ็ดบ่ไหวอีหลีนะคะ เมื่อยแรง เอาออกก็กินแซ่บคือกันค่ะ นี่ ของขวัญจากธรรมชาตินะคะ กินได้อร่อยนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากนะคะ กากใยไฟเบอร์สูงนะคะ อันเมื่อวานไปเจอนะคะ ก็ไปเจอ อั่น ครอบครัวของ อ่า คนขาวนะคะ เพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันนะคะ มาหานะคะ พอดีเจอกันอยู่ในป่านะคะ ก็เลยถามเพิ่นว่า เธอมาหาเห็ดบ่นะคะ อั่น เพิ่นก็เลยว่าใช่ ฉัน อ่า ได้อยู่หน่อยหนึ่งว่าซั้นว่า ลูกสาวหล้าก็พอดีกำลังเก็บกำลังหา พอดีเห็น เห็นเป็นกลุ่มใหญ่ใหญ่เลยนะคะ เก็บเอา เก็บเอานะคะ พอดีเพิ่นมาเห็น มาเจอกันก็เลยถามทักทายเพิ่นพอดี อั่น ลูกสาวหล้าก็เห็นนะคะ มีดอกใหญ่ใหญ่สองดอกสามดอกอยู่นะคะ ก็เลยบอกว่าเธอ เธอ เธอเห็นนั่นบ่น่ะ เอาเลยเด้อ ฉันบ่เอา ฉันพอแล้ว <chuckles> แบ่งกันนะคะ ก็แบ่งให้นางนำนะคะ ว่านางแบบ โอ๊ย ขอบคุณหลายๆนะคะ ใหญ่ ใหญ่แรงนะคะ Amazing มากเลยนะคะ ใหญ่ ดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ แล้วก็ดอก ดอกตูมๆนำนะคะ ดอกหนึ่งนะคะ อุ๊ย อันนี้ไหมคะ เป็นคือจั่งรอยเจาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อนเนาะ อืม เอาหมวกออกนะคะ เอาหมวกออก อืม เราก็ไปพ้อ อั่น อยู่ทางย่างนะคะ เห็ด ลูกสาวหล้าเห็นมีแต่อยู่ตามทางย่างหมดเลย <laughs> เออ ออกเต็มเลยค่ะ ก็ แล้วทีนี้ อั่น ก็เพิ่น อั่น พี่น้อ อั่น เพิ่นก็เอา เอาหมามาย่างออกกำลังกายนะ เพิ่นเห็นลูกสาวหล้ากำลังทำความสะอาดเห็ดอยู่ โอ้ ได้สิ อิหยังนั่นว่าซั้นน่ะ เออ เว้าเป็นภาษาไทยเนาะ ก็เลยว่า เออ นี่เห็ดพอชินี่เด้อซั้น โอ้ ฉันรู้จักพอชินี่อยู่ แต่ว่าฉันบ่มั่นใจว่ามันต้องเก็บ เก็บแบบใดนะคะ บ่ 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 บ่มั่นใจก็เลยบ่กล้ากินว่าซั้นว่า ทีนี้ลูกสาวหล้าเธอก็เลยบอกว่าเธออยากลองบ่ ฉันสิให้เธอลองเด้อจัก อั่น สองสามดอกสิเอาไปลองบ่นะคะ ลูกสาวหล้าเพิ่นก็เลยว่า อ๋อ ได้ได้ฉันสิเอาไปลองเบิ่งว่าซั้นว่า ก็เลยบอกว่า อั่น อั่น บ่ต้องย้านเด้อนี่ มันบ่แม่น อั่น เห็ดพิษ ฉันกินมาหลายปีแล้วนะคะ ลูกสาวหล้าว่าจั่งซี้ ฉันกินมาหลายปีแล้ว อั่น ถ้าเธอบ่มั่นใจเอาไป อั่น ถ่ายรูปแล้วก็ค้นหาใน Google เบิ่งเด้อนะคะ เพิ่นก็เลยหัวเราะนะคะ <chuckles> อ่าเพิ่นก็เลยหัวเราะเออๆๆนะคะดิฉันอั่นลูกสาวหลานให้ดอกตูมเพิ่นไปสามดอกนะคะบ่กล้าให้หลายเนาะก็ ก็ก็ย้านเพิ่นบ่กล้ากินแล้วก็เอาไปถิ้มอิหยังซี้เนาะก็เลยคิดว่าเออบ่เป็นหยังก็ให้เพิ่นได้ศึกษาไปนำนะคะก็เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ในป่าเขตนั้นอยู่แล้วนะคะ ไฮไลต์นะคะยังอยู่ดีนะคะดูสิน้องน้องนี่แบบสุดยอดมากเลยนะคะเนี่ยเนี่ยไฮไลต์นะคะเนี่ยเดี๋ยวสิเก็บไว้นะคะเดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สิไลฟ์สดแล้วก็สิเอาให้เพื่อนเพื่อนๆเบิ่งนำนะคะสิเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะอันนี้ <laughs> เออได้นะคะ อ่าเห็นไหม อันส่วน อ่าส่วนกระตานี่นะคะ อันนี้สิเป็นอัน เห็ดเห็ดอันที่ลูกสาวหล้าเอาหมวกถิ้มไว้นะคะแล้วก็เอาอันนี้มาพอเอาออกแล้วนะคะเก็บได้เก็บได้โดนเลยนะคะนี่ นี่เฮ็ดน้ำพริกแซ่บนะคะอุ๊ย หัก น้ำพริกนะคะน้ำพริกทำน้ำพริกเห็ดนะคะอร่อยมากเลยนะคะถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ต้องเอาออก <laughs> ถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นี่นี่ใช้ เห็ดเนี่ยจะเป็นตัวเลือกทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะเพราะว่าเขาจะมีโปรตีนจากธรรมชาตินะคะอ่า อุ๊ย โอ้ยพี่น้อง นี่นะคะ ลูกสาวหล่าเป็นคนแบบมักกินเห็ดนะคะ ก็เก็บเก็บไว้เข้าตู้เย็นไว้นำนะคะก็ฟรีซไว้นะคะเข้าช่องดีปฟรีซไว้นะคะ คุณพี่นี่เพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปอั่นเธอสิเอาตู้เย็น อีกจักหลังบ่ว่าติ <laughs> เพิ่นประชดบ่น้อคุณพี่ <laughs> ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังได้อยู่นะคะฉันสามารถอั่น เดี๋ยวฉันสิเอามันเข้า เอาเข้าได้หมดนั่นล่ะเดี๋ยวสิเอาเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆว่าจั่งซี้ล่ะ เลยว่าเออโอเค <laughs> เออ คุณพี่ เออ มักนี่แหละค่ะมักหามักหามักเก็บนะคะ อืม นะคะ โอ๊ย โอเคนะคะตอนนี้ลูกสาวหล้าก็ทำความสะอาดอ่าได้ ได้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิจั่งใดก็สิได้เก็บนะคะยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมจ้า เลิฟๆ